ทุกคนคะที่เดินออกมาจากวัดเกตแล้วนะคะ แต่ว่ากำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่เรามาตอนแรกเราไม่รู้ว่าสะพานที่เราข้ามมาคือสะพานอะไรใช่ไหมตอนนี้กี้รู้แล้วนะ มันมีป้ายบอกไว้ที่ตรงท้ายสะพานเนี่ยค่ะ ชื่อสะพานจันทร์สมอนุสรณ์หรือว่าบัวแขกนะคะ ก็ นายห้างมนตรี อะไรนะคะเนี่ยโกศราภิรมย์อะไรเนี่ยค่ะ เขาได้เป็นคนสร้างสะพานนี้นะคะที่ว่าคนเชียงใหม่ก็คงจะรู้จักท่านแหละค่ะ เพราะว่าคนที่จะสร้างสะพานอะไรได้แบบนี้ก็คงจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีเขาเรียกว่าคุณูปการต่อในพื้นที่นั้นๆอยู่แล้วนะคะ ที่ก็อ่านตามประวัตินะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีบอกไว้อยู่นะคะ มีทั้งภาคภาษาไทยนะคะ and English language นี่นะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้กำลังจะบอกอย่างนี้นะคะว่ากี้รู้สึกแบบเนอะดีจังอะ คือในเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ คือสะพานใหญ่ขนาดนี้นะคะ ปกติเนี่ยโหถ้าเป็นบางที่เนี่ยนะคะ รถมอเตอร์ไซค์คงวิ่งกันหนุกหนานอะจริงๆนะ เพราะว่ากี้เคยไปมาแบบหลาย ๆ ที่นะคะ มันจะเป็นสะพานข้ามคลองข้ามน้ำข้ามอะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วสะพานเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่โตหรอกนะ มันก็เป็นแค่แบบแค่คนเดินสวนกันเท่านั้นแหละค่ะ แต่ว่าพี่มอไซค์เนี่ยแกก็จะมีความสามารถพยายามมากนะคะแกก็จะสามารถวิ่งแบบนั้นได้ แต่ถามว่าในมุมกลับกันอ่ะเราเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมเขาจะต้องวิ่งไปบนนั้นมอไซค์อะนะ เพราะว่าบางทีบ้านเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามไง ถ้าเขาไม่ขับข้ามไปแล้วเขาจะเอารถไปจอดที่ไหนนะคะ อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันก็ มีที่มาที่ไปนะคะ ทุกคนก็คงไม่ได้อยากจะทำอะไรที่มัน กระทบคนอื่นหรือเดือดร้อนคนอื่นนะคะ แต่แค่กี้รู้สึกว่าเนอะเมืองใหญ่ขนาดเนี้ย เมืองแบบ คือเชียงใหม่เป็นเมืองใหญ่อะคือจัดได้ว่าเป็น ใหญ่สุดในภาคเหนือไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าเมืองนี้เขาใหญ่สุดในภาคเหนือหรือเปล่าแต่ว่า <laughs> อย่างที่บอกว่า มันมีสะพานหลาย ๆ สะพานอ่ะที่เชื่อมต่อเข้าไปในโซนฝั่งกาดหลวงฝั่งกันนู้นอ่ะนะคะ นอกจากสะพานที่กี้เดินอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ คือสะพาน ที่บอกชื่อมาสักครู่นี้นะคะ มันก็จะมีสะพานโอ้นู่นๆๆเห็นไหมคะ ฝั่งตรงนู้นอ่ะนั้นรถวิ่งได้ อันนั้นเป็นสะพานปูนนะคะ รถวิ่งได้ นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของพวก ทางเมืองเชียงใหม่เขาสร้างเองนะคะ เหมือนกับว่าทางเขาเรียกทางหน่วยงานราชการสร้างเงี้ย เพื่อที่จะให้รถสัญจรได้ อันนั้นเป็นสะพานกี้เพิ่งเห็นนะคะ พอดีเมื่อกี้เรามาแต่เช้าไงเราเลยไม่เห็นรถมันวิ่ง เราก็เลยคิดว่าตรงนั้นมันไม่ใช่สะพานรถข้าม เนี่ยค่ะ แต่สะพานที่เราเดินอยู่ตรงเนี้ยเขาห้ามคนนั่ง ห้ามคนนอนนะคะ ก็คือให้คุณเดินผ่านนะพูดง่ายคือมันชมวิวสวยๆนะคะ แล้วก็ พอไปสะพานตรงฝั่งกันนู้นนะคะ ด้านหลังกี้ตรงนู้นอ่ะ ตรงนั้นก็ ก็คนข้ามได้ปกติเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะรถข้ามได้อะไรข้ามได้นะคะ ค่ะ ก็ว่าอยู่นะคะก็นึกว่าแบบ สะพานหลายสะพานขนาดนี้ไม่ให้รถวิ่งผ่านแล้วรถมันไปวิ่งตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เรามาเช้าเกินไปค่ะเรามาในช่วงจังหวะเราไม่เห็นรถเลยเราก็เลยเอ๊ะรถไปวิ่งตรงไหนวะอะไรเงี้ย สวยจังเลยอ่ะ กี้ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นภูเขาอะไรนะทุกคนเห็นไหมด้านหลังอ่ะนู่นภูเขาอ่ะ นั่นน่ะเห็นไหมคะเห็นเนินภูเขาตรงนั้นปะ นั่นน่ะค่ะ แต่ว่ารู้แต่ว่าหลังคาแดงๆตรงนั้นน่ะคงน่าจะเป็น คือมี2กรณีนะคะถ้าไม่เป็นหน่วยงานราชการนะคะก็น่าจะเป็นแบบบริษัทหรือว่ารีสอร์ทโรงแรมเอกชนที่ใหญ่ๆประมาณนี้นะคะเพราะว่าใหญ่มากแต่ว่า น่าจะไปในแนวพวกของหน่วยงานราชการมากกว่านะถ้าหลังคาสีแดงแบบนั้นนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องไปดูใกล้ๆเนาะเราเห็นไกลๆก็ ไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ว่ามันคืออะไรนะคะ เนี่ยค่ะ มาแบบ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเลยนะคะไม่ต้องรู้อะไรเลยอะนะคะหลายๆคนที่เข้ามาดูบางคนที่เขารู้แล้วก็ อย่าคิดในใจว่าอีนี่โง่จังอะไรเงี้ยคือไม่หรอกค่ะเราไม่ใช่คนในพื้นที่นะคะคือกี้ก็เหมือนแบบ มาแบบ ไม่ได้มีการเตรียมตัวอย่างที่บอกอะเพราะนั้นน่ะเราก็ค่อยๆมาเรียนรู้เอาเองดีกว่านะคะ ไม่ใช่ปัญหาว่าใครรู้หรือไม่รู้นะคะเพราะว่าพื้นที่ใครใครชำนาญมันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ บางอันเดาถูกบ้างบางอันเดาผิดบ้างกันแล้วแต่นะคะเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ข้ามมาฝั่งกาดอีกแล้วนะคะหาของกินกันดีกว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปหาของกินอร่อยๆกันแล้วก็เดี๋ยว ไปที่วัดอุปคุตกันต่อนะคะ คือถ้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยในโซนบริเวณใกล้ๆก็น่าจะได้สัก2วัดก็คือวัดพระเกตวัดเกตารามเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือเข้าไปกราบไหว้พระธาตุ เกศแก้วจุฬามณีนะคะซึ่งเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีจอนะคะส่วนวัดอุปคุตเนี่ยยังไม่มีข้อมูลอะไรอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในแล้วก็ไป search ข้อมูลดูแล้วก็ไปเดินดูสถานที่จริงด้วยนะคะเรียกว่า real นะคะ real เลยนะคะคือไม่ต้องเตรียมข้อมูลกันแบบข้ามวันข้ามคืนนะคะผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูกเรียนรู้กันไปในสิ่งที่เราได้เห็นมันด้วยตาของเรานี่แหละนะคะใครที่อยู่เชียงใหม่นะคะตอนนี้กี้มาอยู่เชียงใหม่แล้วนะคะมาเที่ยวเชียงใหม่ใครที่ติดตามอยู่นะคะเห็นอะไรที่อาจจะแบบเอ้ยพูดผิดไปหรือว่าเป็นข้อมูลบางอย่างที่มันไม่ถูกไม่ต้องหรือว่ามันไม่อัปเดตอย่างเงี้ยเข้ามาทักบอกกันได้นะคะถือว่าช่วยๆกันเป็นข้อมูลนะคะเพื่อที่แบบบางคนที่เขาไม่เคยมาอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มาได้ไงไอคนที่เคยมาแล้วเนี่ยอันนั้นคุณเทพไปไม่เป็นไรหรอกช่างคุณเถอะอะไรเงี้ยไอคนที่เขาไม่เคยมาเนี่ยเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆนะถูกไหมคะเพราะนั้นก็โอเค อย่าซีเรียสมากนะคะ มาเที่ยวก็ให้มันมีความสุขกับสิ่งที่เราแบบได้มาพบเห็นมาพบมาเจอนะคะ คนเรามันก็ไม่ได้เก่งไปทุกอย่างหรอกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปหาอะไรกินแถวๆกาดแป๊บนึงเขาบอกว่าที่เนี่ยเชียงใหม่มีของอร่อยเยอะนะคะ ก็ไม่รู้หรอกว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะคะเป็นคนภาคกลางจะมากินของภาคเหนือนะคะ ตอนนี้เราไม่รู้หรอกใครภาคอะไรแต่ตอนหิวเนี่ยกินได้หมดทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ